สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวปลาบ้านหนอง Channel ทุกคนทุกคน ย่างมาหลังบ้านได้ยินเสียงโซกันจอแจจอแจเป็นหยังสนอก ว่าก็เฮ็ดหยังก็ว่า
ครับ
ฮะ
คั่วปลา
สวัสดีแม่
อืม
สวัสดีครับ
ทุบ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 
นี่ยาครับ สอนหยังสอนยีลาบ่
แนะนำเขามา ลากระปาดหางปุ๊บแต่ขากขากขาก
เอ อ
ขากขากคือยา ลากกระปาดใส่มัน
นี่ก็เฮ็ด
ไปแท้เป็นยากับหลานสอนกันคั่วปลาพี่น้อง
ปาดหัว ปาดหัวเราลากระครับ มือหนึ่งเงินเนี่ยน้อย
เออ หลานก็เฮ็ดดีๆดอกพี่น้อง
คอยจัดมันสิหนีบถึงมือของ
อย่าให้อ้วนนะ
เป็นบ่ละเย็น
ไปเลย
เฮ็ดหยังนี่แม่
สม
สมปลาบ่
สมปลา
อืม ย่างออกมาหลังบ้านซั่นดอกได้ยินเสียงจอแจจอแจหยังซั่นดอก มาทุบยังแห้งเถอะเด้อ
อย่าบอกเนาะ
ทุบคอยแบบว่าบ่แตะ
อืม
ไม่มาแตกอีดีเลย
มีดวงใหญ่ให้กระทำเก่าอยู่ มันยาเฮ็ดคือยังน้อยกับเขานั่น เอา
ยากับหลานเพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง สิประมาณนี้แหละครับมีปลาคันปูหามาเพิ่นก็สิ
อ้าววนตาราง
มาคั่วปลาซอยย่างจั่งซี้ล่ะหลานสาวหล้าเพิ่น สิเบิ่งหน้าชัดๆพี่น้อง
วิ ใกล้เกิน
นี่ก็สิเบิ่งหน้าชัดๆโอ้ยคือกันปานหยัง
ปาดหัวปั๊บ
วิธี
นี่ก็เอามีดทุบแปะแปะ
นี่คั่วปลาเฮ็ดส้มบ่แม่
แช่น้ำเข้ามา
อันนี้น้ำหยังนี่
น้ำเข้ามา
เข้ามาอันละอาจารย์เทียดจังไดก่อน
ว่าถักเกต
ถาเกต
ปาดหัวออก
ปาดหัวออก
ทุบ
ทุบ ปั๊บ ใส่ซ้ำ
แช่น้ำเข้ามา
อันนี้คือขั้นตอนแรกเป็นว่า
แช่จากสามชั่วโมง
ใส่จักชั่วโมง
สาม
สามชั่วโมงได้จังไดบัดนี้
สองก็ได้สามก็ได้เอามาแช่เอาขึ้นมาคั่นใส่กระเทียมใส่ข้าว
อ่า
คั่นโดนๆไว้จากสองมือก็เป็น
อ่า อ่าเปรี้ยวเปรี้ยวปลา
สมปลา ตัดหัวออก
คือ
นี่หลานสาว
งง อุ้ยมือ
จะได้กับพอดโตบ่ล่ะ
มือก็เป็น
ได้ยักตัวบ่ล่ะเธอ
ดวงน้อยให้เป็นตะกั่วดีพันว่าบ่เข้า
หลานสาวคนสวย
ทุบหางมันนะมันยังบ่เหลี่ยม
น้องออมแอมพี่น้อง เออแต่กี้ผู้น้อยๆทอ กะคุนี่ มันนี่ใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวแล้วมสองมสามแล้ว อืม เพิ่นมาเฮ็ดงานน้ำยาเพิ่นก็มักจังซี่ ผู้สาวไทบ้าน นี่ก็ผักอีเลิศพี่น้องนี่ผักอีเลิศ อันนี้นี่ผักชูรส อันบักม่วงนั่น นี่พี่น้องนี่คั่วปลา มุมนี้นี่คั่วประจำเมืองมุมนี้
อุ้ยแม่หมด
กินไป
คั่วปลาคั่วปลาเฮ็ดส้มเนาะ
ปางสีบ่เฮ็ดนี่ปางสีเฮ็ดบ่ได้
อืม ใส่ปางในเบิ่งเด้อ
ปลากระเดิด
ปลากระเดือเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดปลาแดก
เออเฮ็ดปลาแดกอืม
เอาปลาสอยนี่เฮ็ด
ปลาสอยเฮ็ด นี่พี่น้องพ่อไปตึกมา อ่าสิมาถ่ากินน้ำผมบ่ได้กินน้ำผมตุกแหบ่เป็น ก็ได้แต่ตากน้ำดงนะ คลิปนี้ก็ความเบิ่งความน่ารักของน้องออมแอมกับยานะครับคั่วปลา อันนี้เขาบ่ได้เฟกขึ้นมาพี่น้อง น้องเฮ็ดแท้ๆ เฮ็ดเก่งพร้อมนะ เออ บ่ธรรมดานะ เออฟันเอาฟันเอาเนาะย่าได้สองตัวแมวได้สาม เออ นี่คือความน่ารักของลูกสาวหลาครับใหญ่ขึ้นมาก็ได้กินเหือกินแห้ง หาเบิดพ่อเบิดแม่ไปนี่ พ่อได้คิดพ่อได้ย่าพาเฮ็ดอยู่ตัวนี่ซั่นตัว คนเฮามันบ่แน่นอนเด้
เมื่อเอาขี้มันออกหล่อน
โอ้แม่มึง
เออ อืม บ่สุภาพเนาะ นี่คือ ปู่กับเอ้ยย่ากับหลานจักหน่อยกับปู่บ้างก็สิมา เฮาเรียกว่าสลาบเหนียวจังได๋ไปหยัง คือถ้าเอามื้อแลงบ่
เจ้าบ่ถือได้เจ้าเศร้า
บ่
เอาอยู่พ่อ
บ่บ่ลาบแล้วแม่ไก่ก็ยังอยู่ ซื้อมาเมื่อเช้านี่ไก่ปิดตีนมันดอก
อยากอยากก็เรียกเอาสิ
บ่บ่ตรงนี้ละ
ง่าย
อืม ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งภาพธรรมชาติระหว่างหลานกับย่าครับตะกี้
มันว่า
มีคลิปหนึ่งอันที่เพิ่นนั่งเว้าให้ฮานำกันแกะบักขาม เออพี่น้องนำไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปแรกๆเพิ่นนั่งฟังย่าเว้านิทานอยู่หน้าบ้าน คลิปนี้ใหญ่ขึ้นมาหลายเติบเออให้ย่าหัดสอน คั่วปลา อ่าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เออคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แม่สวัสดีครับก่อน
ดีจ้า
เออไอ้ลาสวัสดีกัน
สวัสดีจ้า
โอ้ยเดี๋ยวกันนะฮะ
จ้าสวัสดีจ้า
นี่ครับเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าจะบอกกันไหมความสุขสว่างจะเป็นของพี่ของน้อง
โอ้
เออนอนรับไปในเงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสนแบนเมื่อไปได้แก้วมันนี่โศกโลกไห้มาพัน เดินทางไปไสก่อนตลอดปลอดภัยสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
บอก อยู่ บอก